ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
วันนี้เราก็จะมาทำทฤษฎีเรื่อง grimoire คือจะบอกทุกๆอย่างเกี่ยวกับ grimoire เลยนะครับ ว่ามีความเป็นมายังไง มีอะไรอยู่ใน grimoire บ้าง grimoire เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ และก่อนที่จะไปชมทฤษฎีกันเนี่ย ผมก็ต้องขอบอกกับท่านผู้ชมทุกท่านก่อนเลยนะครับว่า คลิปนี้เป็นเพียงคลิปที่ได้มาจากอนิเมะ Black Clover ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนปัจจุบันเท่านั้น เนื้อหาภายในคลิปอาจจะเกิดขึ้นจริง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นได้ ยังไงก็ชมเพื่อความบันเทิง และคลิปนี้ก็มีภาพประกอบน้อยมากๆ กรุณาใช้จินตนาการในการรับชมด้วยนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ชมเรื่อง Black Clover ก็คงจะทราบกันดีว่า grimoire ภายในเรื่อง ก็คือหนังสือที่ภายในบรรจุไปด้วยเวทมนต์บทต่างๆ ไว้มากมาย แต่ทุกท่านเนี่ยรู้หรือไม่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงที่เราอยู่ณปัจจุบัน ก็มีเรื่องราวของ grimoire อยู่เช่นกันนะ ซึ่งถ้าได้ฟังเรื่องราวของ grimoire ที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงที่เราอยู่แล้วเนี่ย อาจจะทำให้เดาเนื้อหาเรื่องอะไรบางอย่างออกก็เป็นไปได้ ดังนั้นผมจะเล่าเรื่องของ grimoire ในโลกแห่งความเป็นจริงให้ฟังก่อน คำว่า grimoire มาจากภาษาฝรั่งเศส เป็นตำราไสยเวทเกี่ยวกับสูตรยาวิเศษ วิธีสร้างเครื่องรางของขลัง รวมไปถึงการร่ายเวทมนต์ การทำเสน่ห์ การทำนายทายทัก และการเรียกหรืออัญเชิญสิ่งเหนือธรรมชาติ เช่น เทพ ภูต สัมภเวสี หรือว่าปีศาจ เข้ามาทรงหรือว่าเข้ามาสถิตในร่าง ซึ่งพอได้ฟังแล้วเนี่ย grimoire ในโลกแห่งความเป็นจริง ค่อนข้างที่จะมีความคล้ายคลึงมากๆ กับ grimoire ที่อยู่ในเรื่อง Black Clover เพราะสามารถใช้เวทมนต์ได้ รักษาอาการบาดเจ็บก็ได้ อัญเชิญภูตก็ได้ ตอนนี้ก็มีปีศาจออกมาตนหนึ่งแล้วก็คือปีศาจที่อยู่ใน grimoire ของ astra นั่นเอง แต่ในความคิดผมนะ คนที่ถือ grimoire อัญเชิญสัมภเวสีน่าจะเป็นราเดสที่เคยเข้ามาก่อความวุ่นวายในเมืองหลวงนั่นแหละครับ ทำไมผมถึงคิดว่าเป็นราเดส เพราะ grimoire ของราเดสนั้นมีอยู่เพียงหน้าเดียว แต่สามารถใช้เวทได้หลายแบบ อัญเชิญซอมบี้แบบเฉพาะที่มีความสามารถในการใช้เวทมนต์ในรูปแบบที่แตกต่างกันได้ด้วย ซึ่งปกติแล้วเนี่ย แต่ละหน้าของ grimoire สามารถใช้ได้เพียงเวทเดียวเท่านั้น จึงเป็นที่น่าสนใจว่าราเดสในอนาคตนั้นจะมีพลังมากกว่าตอนนี้ได้อย่างแน่นอน และก็สามารถใช้ร่างสัมภเวสีแบบที่ astra ใช้พลังของร่างปีศาจได้อีกด้วย ส่วนภูตก็มีออกมาให้เห็นเรื่อยๆนะครับ แบบไม่มีหยุดกันเลย ซาลามันเดอร์ภูตไฟของฟาน่า ซิลภูตลมของ yuno ส่วนแมวของวาเนสซ่ากับ nero นกของ astra เนี่ย ก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่จะเป็นภูตอีกเช่นกัน และผมก็คิดว่าในอนาคตสามารถให้ภูตเข้ามาสถิตในตัวจนกลายเป็นร่างภูตแบบที่ astra กลายเป็นร่างปีศาจได้อีกเช่นกัน ทีนี้ถ้าอิงจากโลกแห่งความเป็นจริง ก็เหลือแต่การอัญเชิญเทพเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ที่ผมยังคิดไม่ออกว่าใครจะเป็นคนที่ถือ grimoire แห่งเทพ เพราะว่าตอนนี้ถ้าผมเดาไม่ผิด สิ่งที่สามารถอัญเชิญออกมาจาก grimoire ได้ ก็ออกมาเกือบครบแล้วนะครับ เหลือแต่เทพเท่านั้น ซึ่งถ้าอัญเชิญเทพออกมาได้นี่คงจะเป็นอะไรที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง และตามธรรมเนียมสิ่งที่ถูกอัญเชิญออกมา ทั้งภูตปีศาจสัมภเวสี สามารถสถิตในตัวผู้ใช้ได้ จึงไม่แปลกเลยที่จะให้เทพสถิตในตัวผู้ใช้ จนกลายเป็นร่างเทพขึ้นมา นี่ผมว่าน่าจะโอเวอร์พอสมควรเลยนะครับ ที่กล่าวไปทั้งหมดนี่แค่ความสามารถที่ grimoire ภายในเรื่อง Black Clover สามารถทำได้นะครับ มาลองดูที่องค์ประกอบของ grimoire กันบ้างนะ คือผมจะแบ่ง grimoire ออกเป็นของแต่ละเผ่า ส่วนอันไหนเผ่าไหนที่ไม่ได้อธิบายให้ฟังคือผมยังคิดไม่ออกนะครับ มาเริ่มที่เผ่ามนุษย์ ผู้คนที่มีอายุครบ 15 ปีบริบูรณ์ จะสามารถเข้าพิธีรับ grimoire ได้ ซึ่งคนที่เป็นเผ่ามนุษย์แน่ๆล่ะ สามารถรับ grimoire จากพิธีนี้ได้ มาที่เผ่าเอลฟ์ที่อยู่ในอาณาจักรเดียวกันบ้าง ผมคิดว่าการรับ grimoire ของเผ่าเอลฟ์นั้น ต้องรับมาแบบการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น เช่น ถ้าผู้เป็นพ่อเสียชีวิต grimoire เล่มนั้นก็ถูกส่งมาให้ลูก แต่ก็น่าจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่าง ที่จะสามารถสืบทอด grimoire ได้ เช่น อายุถึงเกณฑ์ที่กำหนด หรืออาจจะเป็นถ้า grimoire เล่มนั้น สัมผัสความต้องการอันแรงกล้าของผู้สืบทอดได้ก็จะปรากฏออกมา มาในส่วนของถ้าเกิดผู้ใช้คนก่อนเสียชีวิตจะเป็นอย่างไร ในส่วนของเผ่ามนุษย์ ถ้าเกิดผู้ใช้ตาย grimoire เล่มนั้นก็ค่อยจะสลายสลายแล้วก็หายไป ตัวอย่างก็ตอนที่โฟเอโกเลออนที่เป็นหัวหน้าหน่วยราชาสิงโตแดงคนก่อน ไปโดน rihito ยำมาแล้วใกล้ตาย grimoire นั้นก็ค่อยๆเริ่มสลายไปเช่นกัน มาที่เผ่าเอลฟ์ผมคิดว่าพอผู้ใช้คนก่อนตาย grimoire เล่มนั้นก็จะหายไป เพื่อรอวันที่ผู้สืบทอดจะมาครอบครอง grimoire เล่มนั้นต่อ ตัวอย่างเนี่ยก็ไม่มีนะครับ เพราะยังไม่เคยเห็นเอลฟ์ตายเนาะ และเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของ grimoire ในแต่ละอาณาจักร ผมคิดว่ามีลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกันไปตามชื่อของแต่ละอาณาจักร เช่น อาณาจักรโคเวอร์ก็มีสัญลักษณ์บน grimoire เป็นรูปใบโคเวอร์ อาณาจักรไดมอนด์ก็มีสัญลักษณ์เป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดที่แทนถึงสัญลักษณ์ของเพชร ส่วนอาณาจักรฮาร์ตคาดว่าน่าจะมีสัญลักษณ์บน grimoire เป็นรูปหัวใจ เพราะ heart ในภาษาอังกฤษแปลว่าหัวใจ และอาณาจักรสเปซผมคิดไม่ออกจริงๆนะครับว่ามันจะเป็นรูปอะไร หรืออาจจะเป็นรูปสัญลักษณ์แบบเดียวกับบน grimoire ของราเดสก็เป็นไปได้ เพราะบน grimoire ของราเดสรู้สึกว่าจะไม่มีสัญลักษณ์ของใบโคเวอร์หรือเหมือนกับอาณาจักรอื่นๆแบบที่ผมกล่าวไปเลยนะ ในที่สุดเราก็มาถึงเรื่องสุดท้ายของ grimoire แล้วนะครับ คือ grimoire เนี่ย4แฉกก็มีแล้ว5แฉกก็มีแล้ว ถ้าถามผมว่าจะมี6แฉกไหม ผมว่าอาจจะมีนะครับ แต่คงจะอีกนานเลย ส่วน grimoire 6แฉกนั้นก็คือ grimoire ที่มีเทพสถิตอยู่ คือมันจะเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ ผมว่าได้ว้าวกันอย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่ามี grimoire 6แฉกนะ แล้วก็ต้องย้ำกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ได้มาจากอนิเมะ Black Clover ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนปัจจุบันเท่านั้น ยังไงก็ใช้จักรยานในการรับชมกันด้วยเนาะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ค่อนข้างมโนมากในหลายๆเรื่อง บางเรื่องเนี่ยก็แทบจะคิดกันจนจินตนาการไม่ออกเลยนะครับ เช่นเรื่องของ grimoire แห่งเทพอะไรเงี้ยนะ และถ้าอยากคุยเล่นหรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกมาที่แฟนเพจนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าในคอมเมนต์ใน YouTube ในตอนนี้เนี่ยมันเยอะมากจนผมเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับว่าใครขออะไรมาบ้าง ถ้าขอในเพจเนี่ยผมจะได้หาเรื่องที่ท่านขอเนี่ยได้มาง่ายขึ้นนะครับ พร้อมกับส่งรูปโปรไฟล์ใน YouTube มาด้วยเนาะเพื่อเป็นการยืนยัน จะได้ระบุถูกตัวนะ ถ้าเกิดไม่ขอมาทางเพจเนี่ยผมจะไม่ทำให้นะครับ เพราะมันหาลำบากและคอมเมนต์เนี่ยมันก็เยอะมากด้วยเนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านเข้าใจเกี่ยวกับจุดๆนี้ด้วยนะครับ และถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กระจายไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Got rocks on my wrist, that shit you can't resist. Cash flow greater than the haters hating on my jizz.